สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปทะเลนะคะทุกคนออกแต่เช้าเลยค่ะแปดโมงเช้าค่ะวันนี้คุณย่าขับรถพาวานและก็มัสซิโมไปทะเลค่ะวันนี้พ่อบ้านไม่ได้ไปพ่อบ้านทำงานก็เลยให้คุณย่านะคะขับรถพาเราไปมัสซิโมยังง่วงอยู่เลยค่ะเขานอนดึกวันนี้เป็นวันแรกนะคะทุกคนค่ะที่เราไปทะเลนี่ค่ะระหว่างทางที่เราจะไปทะเลนะคะเราขับรถมาก็ประมาณสิบนาทีค่ะจากบ้านมาถึงทะเลนะคะทุกคนเพราะว่าปฏิปายาอยู่ใกล้ทะเลค่ะทุกคน นี่ค่ะสองข้างทางมีต้นไม้เยอะเลย นี่เป็นวันแรกนะคะของเราที่จะไปทะเลนะคะทุกคนค่ะ เราจะไปดูว่าน้ำทะเลเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ summer ค่ะทุกคนค่ะ เด็กๆก็หยุดเรียนแล้วก็ปิดเทอมนะคะทุกคนสองเดือนครึ่ง ก็เลยหาเวลาพากันมาทะเลค่ะทุกคน ถ้าอยู่บ้านเนาะเด็กๆก็จะเล่นแต่เกมอยู่แต่หน้าคอมนะคะ ก็เลยให้เขามาทะเลนะคะ เขาบอกว่าจะมากับพ่อเขานะคะ พ่อเขาทำงานก็ไม่ได้มา วันก็เลยให้คุณย่าขับรถพามานะคะ ทุกคนค่ะ แต่เช้าเลย ถ้าเรามาช่วงบ่ายเนาะมันก็จะร้อนมากนะคะ นี่เรามาถึงแล้วค่ะ นี่ทะเลลีโดอาเนนนี่นะคะ นี่เขามาเก็บพัสดุ เขามาเก็บไอ้ขยะค่ะทุกคนนี่ค่ะชื่อทะเลนะคะที่เรามาทะเลเนนนี่ค่ะทางเข้าไปมันจะเป็นป่ายูคาลิปตัสนะคะทุกคนค่ะ มีหลายมีหลายร้านมากเลยค่ะ มีหลายที่มากเลย ทะเลที่นี่ แต่เราจองที่นี่ทุกปีนะคะทุกคน ก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนก็ประมาณหกร้อยค่ะทุกคนค่ะ ใครจะเข้ามานะคะ ก็จะมีบัตรแลกเข้ามานะคะ ก็จะมีคนเฝ้าหน้าประตู ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะสามารถเข้าไปได้นะคะ ต้องผ่านประตูตรงนี้ก่อน เราต้องมีบัตรก่อนนะคะ ทุกคนค่ะนี่เดี๋ยววันจะพาทุกคนนะคะ ไปดูทะเลเป็นยังไงบ้าง น้ำทะเลใสไหมนี่อากาศร้อนค่ะทุกคนค่ะ ทางอิตาลีนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ วันนี้ สามสิบเอ็ด องศานะคะ ทุกคนค่ะ ดูท้องฟ้า ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เขาเปลี่ยนไหม ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ วันก็ยังไม่ได้มา นี่เป็นวันแรกนะคะของปีนี้ summer นะคะ ที่เรามานะคะทุกคน คุณย่ากำลังหาที่จอดรถอยู่
Mo c'è il fresco, però a mezzogiorno qua
เราจอดรถแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปที่บาร์นะคะ ทุกคนค่ะ ที่ข้างหน้าก่อนที่เราจะไปตรงที่เราเช่าร่มไว้นะคะ ทุกคน เราเช่าร่มไว้ ตลอดซัมเมอร์นะคะ ก็หกร้อยนะคะ หกร้อยยูโร นี่ ให้มาซิโมถือตะกร้า นี่นะคะ บาร์เขาทำใหม่ค่ะทุกคนค่ะ ปีนี้สวยเลยค่ะ เขาทำสวยเลย ตรงนี้บาร์พวกขายกาแฟพวกเครื่องดื่มนะคะ ที่นี่ดูบรรยากาศภายในค่ะทุกคน เขาจัดใหม่นะคะ สวยเลย ตกแต่งสวยเลยค่ะ ปีที่แล้วไม่ได้สวยขนาดนี้ ข้างขวาก็จะเป็นที่เขาทำพิซซ่านะคะ ทุกคนค่ะ เตาพิซซ่า เขาจะทำช่วงเที่ยงนะคะ ใครจะซื้อไปกินนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ซื้อไปนั่งกินตรงใต้ร่มนะคะ ที่เราเช่าไว้ นี่ค่ะบรรยากาศ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคน คงจะเป็นเดือนหน้านะคะ เขาจะพากันหยุดงาน มีเฉพาะพวกเด็กๆนะคะ ทุกคน ที่เขาไม่ได้ไปโรงเรียน นี่ค่ะ ร่ม เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศในสถานที่นะคะ ของที่เราจองนะคะ พื้นที่ที่เราจองทะเลนะคะ เขาจะมีเป็น เป็นล็อก เป็นล็อก แต่ละชื่อแตกต่างกันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นเจ้าของ เจ้าของที่เนาะ ก็เหมือนที่บางแสนเป็นร่มนะคะ ที่เขาจองไว้ เขาเช่าที่ไว้ แล้วก็ให้พวกเรานะมาเช่าต่อ นี่ค่ะบรรยากาศ ดูสะอาดมากเลยค่ะ นี่ก็คือใครที่มาเพิ่มนะคะ อยากจะเช่าเก้าอี้นะคะ เราก็เช่าได้ ก็จะมี นี่ตรงข้างขวาก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่เราเล่นน้ำทะเลเสร็จ เราก็จะมาอาบน้ำตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ น้ำเย็นค่ะ ทุกคนไม่ใช่น้ำอุ่น เป็นน้ำเย็น เราเดิน ตามที่เขาทำทางให้นะทุกคนค่ะ แต่ก่อนข้างหน้าที่จะเป็นวงกลมที่เป็นสีสันนะคะ สำหรับให้เด็กเล่น ตอนนี้เขามีแค่อันเดียวนะคะ ทุกคน แต่ก่อนมีที่ อ่า ที่เด็กขึ้นไปแล้วก็โรยตัวลงมานะคะ ทุกคน ทีนี้เขาออกแล้ว เขาทำใหม่ นี่ค่ะ เขาจะมีไม้ให้เราเดินลงไปนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ เราก็จะมีไม่ต้องเท้าโดนไอ้ทรายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนี่ค่ะ ดูเขาจัดสวยค่ะ ปีนี้เขาทำใหม่หมดเลย แต่ก่อนจะไม่มีเป็นล็อกที่เป็นไม้นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม ปีนี้มีนะคะ ทำสวยเลย ถ้าใครอยากจะมาจัดงานกลางคืนนะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็รับจัดงานด้วยที่นี่ ใกล้กับทะเล ใครดินเนอร์นะคะทุกคนค่ะ ใครอยากมาดินเนอร์เขาก็จะทำอีก เขาก็จะเปลี่ยนอีกทีนึงนะคะทุกคน สำหรับกลางวันก็สำหรับคนที่เช่าไว้นะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศคนไม่เยอะนะ แปดโมงค่ะทุกคนค่ะ แปดโมงเช้า เราเดินไปดูน้ำค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นเห็นไหมคนที่เขากำลัง เขากำลังหาหอยนะคะทุกคนค่ะ เครื่องดักหอยของเขา เหมือนสวิงบ้านเรานะคะ ดักหอยเล็กๆเราก็ไปทำกับข้าวกินเที่ยง ก็จะมีคนมาดักหอยแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ เห็นไหม เขาจะมาแต่เช้ามาดักหอยเล็กๆนะคะ ที่เขาจะไปทำสปาเกตตี้หอยนะคะทุกคน นี่ค่ะ น้ำสะอาดค่ะ คนยังไม่เยอะมาก น้ำก็จะดูสะอาดหน่อย น้ำทะเลคล้ายบางแสนไหม นี่ค่ะบรรยากาศทะเลนะคะ ทางปฏิปายาค่ะทุกคน ทะเลติดจากจังหวัดของเราติดหมู่บ้านของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ ทะเลทางอิตาลีนะคะ ตอนใต้ที่ติดกับเมืองของเราอยู่นะคะ นี่ทรายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่จะแตกต่างจากบ้านเรานิดหน่อยค่ะทราย นี่ก็จะเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะ ของแต่บริษัทของแต่ละเจ้าของนะคะ แตกต่างกัน วันนี้นะคะก็มาทะเลนะคะ วันแรกก็เลยเก็บภาพนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ ว่าทะเลอิตาลีทางใต้เป็นยังไง ทะเลที่ติดกับหมู่บ้านนะคะ ติดกับจังหวัดของเรานะคะ คล้ายๆกับบางแสนหรือว่าพัทยานะคะ ทุกคนค่ะ นี่มันเป็นยังไงนี่ค่ะ บรรยากาศแบบนี้ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ